พลตำรวจตรีสุวัฒน์ แสงนุ่ม รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเผย ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาคดีดิไอคอน สิบเจ็ด คน ไปขออำนาจศาลฝากขัง โดยคัดค้านการประกันตัว ซึ่งทุกคนปฏิเสธข้อกล่าวหา แต่ให้การในรายละเอียดที่เป็นประโยชน์ เหลือเพียงบอสพอลที่ประสงค์ให้การต่อสู้คดี ตำรวจชุดคลี่คลายคดีดิไอคอนเผยผลการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายกัน กันตถาวรหรือบอสกัน พบมีการถอนเงินออกจากบัญชีธนาคาร หนึ่งจุดแปด ล้านบาท เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ก่อนที่ปปง.จะอายัดทรัพย์เพียงไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งอยู่ระหว่างติดตามอายัดทรัพย์สินเหล่านี้ต่อ ดี เอส ไอ ตรวจสอบอาคารย่านรัชดาภิเษกที่ดิไอคอนกรุ๊ปเช่าจัดเก็บข้อมูลดิจิทัล ด้านพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำ ผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ ยืนยันไม่มีเทวดาในองค์กร ทำงานเป็นทีมตรงไปตรงมา นายกสภาทนายความเผยเตรียมแต่งตั้งคณะทำงานที่มีความรู้เกี่ยวกับการฟ้องคดีแพ่งแบบกลุ่ม เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เสียหายในคดีดิไอคอนเป็นกรณีเร่งด่วน นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีรายงานตัวที่ศาลอาญาในคดีความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งมารายงานตัวโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า โดยกำหนดนัดสืบพยานโจทก์ครั้งแรกวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด